ค่ะวันนี้เรามาทำขนมแฟงกันนะคะ แฟงลูกใหญ่ๆนะแฟงฟักแก่นะฟักแก่นั่นแหละฟักฟักแก่นะคะ บางที่ก็เรียกแฟงนะ ลูกใหญ่ๆเนื้อจะหนานะคะ แล้วกลิ่นจะหอม เรียกฟักเขียวก็ได้นะคะ อ่า ลูกใหญ่ๆเลยนะ เรามาผ่า เพราะกลิ่นจะหอมทำขนมแล้วจะอร่อย เราเอามาผ่าแล้วหั่นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราใช้ที่ขูดมะละกอนี่นะ ขูด ขูดแล้ว จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อ่า เพื่อประหยัดเวลาพี่ปองขูดมาเรียบร้อยแล้ว ขูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ขูดมาได้ เรามาขยำและคั้นน้ำออกนะคะ คั้นน้ำออกนะคะ บีบน้ำออก ให้ได้เนื้อแฟงเนี้ยครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลแล้วเรามาดูส่วนประกอบอันอื่นกันนะคะ อ่า ก็จะมีกะทินะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนแปะใต้คลิปนะ มีกะทินะคะ มีแป้งเท้าอัตราส่วนแปะใต้คลิปนะคะ มีเกลือสำหรับใส่ขนม มีเกลือสำหรับใส่มะพร้าวอ่อนที่เราขูดนะ มะพร้าว ทึนทึกค่อนข้างอ่อนอย่างเงี้ยหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูก เดี๋ยวเรามาขูดกันตรงนี้เลยนะ อ่า มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิป มีน้ำตาลทรายนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ อ่า มีแป้งข้าวเจ้า อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะ แป้ง แป้งมันนะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิปนะคะ อ่า แล้วแป้งเท้านะคะ อัตราส่วนอยู่ใต้คลิป อ่า เดี๋ยวเรามาขูดมะพร้าวกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาขูดมะพร้าวด้วยตีนแมวกันเลยนะ เรามาใช้ตีนแมวนะนี่นะคะ เรียกตีนแมวนะ ขูดนะคะ เราจะเอา ส่วนที่เป็น หน้าขนมตัวนี้ไว้โรยหน้านะ ไว้โรยหน้าขนมนะ ส่วนข้างในเนื้อเดี๋ยวเราใส่ขยำไปกับ เนื้อแฟงเลยนะคะ ใส่ขยำไปกับเนื้อแฟง เราขูดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราขูดไปให้หมดลูกเลยนะ เดี๋ยวเรามานวดกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปผสมขนมกันเลยนะคะ เราได้เนื้อฟักบีบน้ำออกแล้วนะคะ อ่า เราใส่แป้งลงไปเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปนวดได้เลยนะคะ เรานวดจนน้ำตาลละลายก่อนก็ได้นะคะ นวดให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวเราใส่แป้งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่เกลือ กะทิค่อยๆใส่นะคะ ใส่มะพร้าวนะคะ ส่วนที่เราจะโรยหน้าเราแบ่งไว้นะ ค่ะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้แป้งเซ็ตตัวนะ ขนมจะได้นิ่มนะคะ อ่า แป้งเนี่ยเวลาเรานวดจะทำ ขนมอะไรอ่ะ เรานวดเสร็จเนี่ย เราได้ที่แล้วเราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แป้งเขาจะได้แตกตัวทำให้นิ่ม ถ้าเราผสมเสร็จแล้วเราไปนึ่งเลย มันจะทำให้แข็งกระด้างนะ ช่วงเราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีเนี่ย เราไปตั้งน้ำให้ร้อน ตั้งถ้วยให้ร้อนเลยนะคะ แล้วเราไปฉีกใบตองเอาไว้ เอาไว้ห่อเลยนะคะ อ่า อ่า ขนมบางส่วนเรานึ่งใส่ถ้วยนะคะ ตอนนี้เราตั้งไฟให้ร้อนรอแล้วนะคะ บางส่วนเราห่อนะคะ บางส่วนเราห่อ แล้วฉีกใบตองมาเลยนะคะ กว้างห้านิ้วยาวแปดนิ้วนะ เราตัดหัวท้ายแบบนี้นะคะ แล้วเราประกบแบบนี้นะ อ่า ขนมเนี่ยมีเคล็ดลับให้นึ่งบางๆนะจะอร่อย นึ่งบางๆนะคะ เดี๋ยวเขาเป็น เนื้อแตง เนื้อ แฟงออกมาแล้วจะอร่อยมากนะคะ บางๆ แล้วจะหอมใบตองนะ เนื้อขนมจะนิ่มนะคะ หอมอร่อย แล้วใช้ใบตองนะคะ เราไม่มี ทางมะพร้าว เราใช้ใบตองกัดสองอันเลยนะคะ เราใช้ใบตองแทนทางมะพร้าวได้ ถ้าเราไม่มีทางมะพร้าว ถ้าเรามีทางมะพร้าว เราเลือกทางมะพร้าวก่อนนะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ ห่อแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ อืม เพราะขนมอันนี้เป็นขนมชาวบ้านชาวบ้าน นี่นะคะ ห่อ ห่อง่ายๆอย่างนี้นะคะ อ่า ห่อง่ายๆ เดี๋ยวเราเตรียมไปนึ่งพร้อมแล้วนะคะ เรารอถ้วยร้อน ขนมอันนี้เคล็ดลับเนี่ย จะนิ่มแล้วบางแล้วจะ หอมกลิ่นแฟงนะคะ หอมกลิ่นฟัก นะเราโรยหน้าด้วยมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่าแล้วเราตัดส่วนที่ เกินออกนะ นี่นะคะ อ่าแล้วพอถ้วยร้อนแล้วเราไปหยอดขนมกันค่ะ เรานึ่งถ้วยรอให้ร้อนมาแล้วนะคะ เคล็ดลับคือการนึ่งถ้วยให้ร้อนนะ แล้วขนมจะร่อนนิ่ม เราครบ ยี่สิบ นาทีที่เรารอแล้วนะคะ อ่า เราหยอดขนมใส่ถ้วยเลยนะคะ แล้วตามด้วย มะพร้าวนะ เราหยอดให้ไปทุกถ้วยเลยนะ ตามด้วยมะพร้าวทุกถ้วยเลยนะคะ หยอดขนมเต็มทุกถ้วยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะ อ่า เรานึ่งสุกมาแล้วนะคะ แบบห่อนะคะ สวยงามหอมมากเลยนะคะ หอมแฟงนะคะ จะไม่ใส่อย่างอื่นไป เพราะต้องการกลิ่นแฟงนะคะ กลิ่นแฟงเวลาทำขนมจะหอมมากๆเลยนะคะ อ่า อันนี้แบบห่อนะคะ และอันนี้แบบถ้วย เห็นไหมคะ น่ากินใสสวย ใส่เนื้อแฟงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะห่อ แบบห่อดูกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ บางๆนะ บางๆ ขนมแฟงบางๆเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะคะ แล้วเหนียว นะคะ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเย็นนะพอดีเลย พอเย็นดูจะนิ่มพอดีเหนียวเลยนะคะ นี่ยังร้อนออกจากซึ้งใหม่ๆ รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ขนมแฟงเป็นขนมหาทานยาก ขนมโบราณนะคะ สมัยนี้ไม่มีใครทำขาย ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ อ่า เรามาลองชิมกัน ยังร้อนหวานหอมมากเลยค่ะ หอมแฟง หอมมากๆเลยค่ะ หอมใบตอง ไปทำทานกันนะคะ สูตรนี้พอดีเป๊ะเลย หาแฟงแก่มานะคะ อ่า หากชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ